สวัสดีขอกราบสวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ exzo gth ผมจะมา cast เกมนะครับ สอนวิธี สร้างกับดักใน Minecraft สร้างกับดักแกล้งเพื่อนนะครับ ชื่อกับดักก็คือกับดักดอกไม้ นะครับ แล้วก็จะ ไปสร้างที่อื่นเพราะตอนนั้นผมสร้างไปแล้ว อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้ครับ1 snow 2 double tall grass 2 3 yellow wool หรือเจ้าสีอื่นก็ได้4 dirt นี่แหละครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ chest ไม่เกี่ยวครับมา แล้วก็จะมาเริ่มกันเลยโดยที่ว่าขุด ลงไปให้หมดเลย ขุดรอบด้านแล้วนะครับ นี่ อุ้ยหล่นตายขออภัยครับ อยู่ไหนครับ อยู่ไหน อ๋อหลุมลอยตรงนี้ หลุมลอยตรงนี้ นี่ครับ เฮ้ยขอโทษขุดผิดที่ นี่ครับ แล้วเราก็ขุดตรงนี้ แล้วก็วางดินไว้ก่อน แล้วรอบด้านเลย แล้วก็วางตรงนี้ นี่ครับ แล้วก็วางข้างบน แต่เว้นช่องนี้ไว้นะครับ แล้วก็วางสโนว์ไว้รอบด้าน แล้วเราก็เอาตรงนี้วางครับ นี่ครับอย่างนี้ นี่ครับ แล้วเราก็เอาดินกระโดด แล้วก็วางตรงนี้ นี่ครับ แล้วสโนว์ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ดูดีนะครับ เดี๋ยวทำผิดนะครับ นี่ หลังจากนั้น ให้เราขุดตรงนี้ ลงไปให้หมดเลยครับ ขุดไปให้หมดเลยครับ หลังจากนั้นให้เรากระโดดแล้วก็ วางตรงนี้ตรงกลาง แล้วก็อย่างนี้ครับ แล้วก็สมมุติว่า ผมเป็น แบบมีชีวิต ผมก็จะเข้าไปในนี้ครับ Pocket Invidiator ถ้าสมมติว่าผมมีชีวิต เนี่ยครับ ผมก็จะเล่นแบบไม่เป็นไรนะ ก็เล่นไปงั้นแหละ ก็คงแบบแคสไป เล่นแบบมีชีวิตเฉยๆแบบทดลองอะไรแบบนี้ครับ ทดลอง และอันนี้ก็ค้างนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ขออภัย ค้างไปแล้ว นี่ครับ ทำเสร็จก็ในนี้นะ เนี่ย เข้าไปใน Minecraft ไปในครับเลยครับ Minecraft Pocket Edition แล้วก็เข้าไปในโหมดที่เราเล่น นี่ครับ แล้วก็จะมีชีวิตอย่างนี้นั่นเอง แล้วเราก็ทำการ เฮ้ย ดอกไม้นี่สวยจังเลยอ่ะ ลองเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่า หนึ่ง ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ